ค่ะท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะ รายการต้นไม้ใบหญ้าก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีลำน้ำสายสำคัญที่คนที่นี่เรียกกันว่า แม่น้ำเพชรบุรีนะคะ บนเส้นทางของลำน้ำแห่งนี้ถือได้ว่าสองพื้นที่ข้างลำน้ำเป็นแหล่งผลิตพืชเศรษฐกิจที่หลากหลายทีเดียว วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสได้มารู้จักกับคุณพี่สมนึกพี่รอดและก็ครอบครัวพี่รอดและก็อาจารย์เรนูเทพลินนะคะ ความเกี่ยวพันของพื้นที่นี้ที่มีความใกล้ชิดกับลำน้ำเพชรบุรีนี่
คือลุ่มน้ำเพชรบุรีนะฮะต้นกำเนิดมาสองสายนะฮะ
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งมาจากแก่งกระจานนะฮะอีกส่วนหนึ่งคือเขาเรียกแม่น้ำแม่ละจันมันจะมาไหลรวมมันจบกันที่เขื่อนเพชรเป็นประตูระบายน้ำมาที่แม่น้ำสาขาคือแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะ
ไปสิ้นสุดที่อำเภอบ้านแหลม
สองข้างในพื้นที่ของลำน้ำส่วนใหญ่ทำการเพาะปลูกอะไรกันอยู่บ้างคะ
ครับ สายน้ำของเมืองเพชรบุรีเนี่ยนะเป็นแม่น้ำที่มาจากเทือกเขาตะนาวศรีนะต้นน้ำนะ
ค่ะ
มันจะมีแร่ธาตุที่
อุดมสมบูรณ์เลย
อุดมสมบูรณ์แล้วก็ปลูกผลไม้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างละมุดทุเรียนมังคุดเงาะอะไรปลูกได้หมดแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกว่าผลไม้พวกนี้จะมีรสชาติดีปลูกได้เจริญงอกงาม
ค่ะ ค่ะ
นะโดยเฉพาะละมุดเนี่ยนะสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีนี่นะฮะของอำเภอบ้านลาดจะรสชาติจะอร่อย
ค่ะ
แล้วก็กรอบแต่ถ้าไปปลูกที่อื่นนอกเหนือจากตรงนี้ไปเลยเนี่ยรสชาติจะเพี้ยนไปอีกแบบนึง
ค่ะประสบการณ์ในเรื่องสถานการณ์ของน้ำที่มาท่วมท้นในพื้นที่เราเนี่ยคนในสายน้ำอื่นๆก็เคยมีประสบการณ์เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ไอ้เรื่องน้ำท่วมนะผมว่าชาวจังหวัดเพชรบุรีนะส่วนมากเนี่ยก็เคยประสบมาแต่ว่าความรุนแรงหรือความที่น้ำท่วมขังเนี่ยมันไม่ยาวนานมากอย่างมากเลยก็ประมาณ2
ค่ะ
อาทิตย์ แล้วก็น้ำจะไม่สูงมากเพราะว่าสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยใกล้กับทะเล สามารถระบายน้ำได้ไปรวดเร็วมากนะฮะรวดเร็ว
ระบายได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาที่รุนแรงแล้วก็ยาวนานเหมือนกับพื้นที่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะพรุ่งนี้เราจะมาติดตามฟังพี่สมนึกคนบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีถ่ายทอดเรื่องของการผลิตละมุดพืชเก่าแก่ของลำน้ำสายนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ รายการต้นไม้ใบหญ้าก็ยังนำท่านผู้ชมมาพบและสัมผัสกับครอบครัวที่ใช้วิถีชีวิตทำการเกษตรในพื้นที่ของลำน้ำเพชรบุรีนะคะละมุดที่เป็นแหล่งสำคัญและมีความเก่าแก่เนี่ยก็อยู่ในเขตนี้แหละ
จำความได้นะฮะพอถามพ่อแม่เนี่ยเขาก็บอกมันมีอยู่แล้วละมุดพวกนี้นะละมุดที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อายุของเขาเนี่ยก็ต้องเกินอายุผมไปแน่70 ปี 80 ปีเนี่ย
ความเด่นของละมุดที่จริงๆมันก็ปลูกได้หลายพื้นที่แต่ในเขตบ้านลาดเนี่ยจุดเด่นของสายพันธุ์มะกอกที่บอกให้รู้ว่า
ครับ
ต้องที่นี่อ่ะแล้วมันถึงจะได้รสชาติแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้
ก็คือมีปัจจัยว่าพื้นดินปนทรายแถวสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีสอง เรื่องน้ำคุณภาพของน้ำมีแร่ธาตุ
ค่ะ
จากเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ละมุดเนี่ยมันจะมีรสหวานกรอบคือละมุดตรงนี้เอาไปปลูกที่อื่นก็ได้นะเขาเอาไปปลูกกันมี
ค่ะ
เอาไม่ต้องไกลจากตรงนี้มากนะฮะผมว่าห่างไปนิดเนี่ยรสชาติจะออกมาก่อยนะคุณหน่อย
ค่ะ
ไม่หวานกรอบเหมือนตรงนี้ผมยกตัวอย่างอย่างส้มโอของที่อำเภออัมพวาหรือบางขุนทีนะฮะคือลักษณะเขาจะยกล่องปลูกเขารสชาติเขาจะอร่อยหวานกรอบนะฮะแล้วก็ร่อนนะฮะผมเคยเอาทดลองมาปลูกในพื้นที่นี้ปรากฏว่าเป็นลูกมาสังเกตดูรสชาติจะไม่ค่อยเหมือนกันเหมือนชมพู่ก็เหมือนกันปลูกที่ริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยนะรสชาติจะดี
ค่ะ
ที่อื่นเอาไปทดลองปลูก
ค่ะ
รสชาติไม่อร่อย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ก็คือเป็นคุณสมบัติตอบสนองสายพันธุ์เฉพาะตัวของเขาในถิ่นนี้นะคะการที่จะเอาพันธุ์นี้นะคะซึ่งเราเรียกว่าเป็นพันธุ์มะกอกเนี่ยไปขยายหรือเราเอาพันธุ์อื่นเข้ามาเนี่ยมันมีเกิดขึ้นบ้างไหมคะในพื้นที่นี้
ครับ ครับ ในละแวกนี้ไม่มีการปลูกทดแทนกันนะน้อยมากเลยนะมันเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเศรษฐกิจ2แล้วก็เกี่ยวกับรุ่นหลังนี่นะฮะก็จะไปเรียนหนังสือกัน
รุ่นลูกค่ะ ค่ะ
นะก็จะไม่มีคน ที่จะเก็บละมุดเก็บอะไรเหมือนอย่างเงี้ยนะมันก็คงจะอนุรักษ์ของเก่าๆไว้ไอ้ที่ต้นดั้งเดิมไว้นะแต่ปลูกทดแทนไม่ค่อยมี
ค่ะ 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 ค่ะตรงนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงกับละมุดที่เป็นพืชดั้งเดิม
ละมุดที่อยู่ในนี้นะผมว่ามันก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ทำรายได้ให้เรานะยังสามารถเลี้ยงดูเราได้ถึงแม้ผมจะ จากไปแล้วผมว่าละมุดพวกนี้ยังอยู่รุ่นลูกรุ่นหลานผมก็ยังอยู่
ค่ะค่ะ
นะจะอยู่คู่ไปอย่างเงี้ย
ค่ะท่านผู้ชมคะพรุ่งนี้เราจะมาติดตามฟังพี่สมนึกถ่ายทอดให้ฟังกันต่อว่าตำนานของละมุดแห่งสายน้ำเพชรบุรีนี้เขามีการดูแลอย่างไรที่ทำให้พืชชนิดนี้ยังคงอยู่คู่บ้านคู่เมืองแห่งนี้กันต่อไปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันยังคงอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะอยู่ในพื้นที่การปลูกละมุดพันธุ์ดั้งเดิมของเขตอำเภอบ้านลาดนะคะในความรู้สึกของพี่ที่พี่จะต้องตั้งข้อสังเกตเขาแล้วก็ทนุบำรุงรักษาให้เขาเจริญเติบโตและให้ผลผลิตพี่ได้ให้คืนอะไรกับเขาไปบ้าง
ถ้าเวลาหน้าแล้งฤดูร้อนนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีการให้น้ำกันมีการให้ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งให้เขา
การตัดแต่งก็คงจะมีแบบตัดแบบหนักกับตัดเบาๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องตัดเบาๆนี่เช่นสมมุติว่าสูงใหญ่เกินขึ้นไปเก็บไปสอยนี่ลำบากมีกิ่งแห้งนี้ก็
ตัดแต่งเอง ค่ะ ค่ะ
ตัดมันลงมาสองที่ตัดแต่งกิ่งเพราะว่ามันอาจจะมีหนอนกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันลามไปมากกว่านี้อะไรลักษณะอย่างนั้นนะทีนี้ถ้าเราตัดทอนแล้วไม่ใช่ว่าไม่ให้ผลผลิตเรานะ
อืมอืม อืม
ไอ้กิ่งที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็ยังให้ผลผลิตเรา
แต่เมื่อทำสาวใหม่ตัดทีแบบครึ่งลำต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยกว่าเขาจะฟื้นใหม่เนี่ยไม่ใช่ปีสองปี
ครับ ถูกต้องฮะและยิ่งเรื่องของละมุดนี่จะยาว
ค่ะ นานเลย
ฝ่าเขาจะเป็นพุ่มตรงนั้นมานะฮะมันจะใช้เวลาผมว่า3
อืม
ปียังอยู่ข้างหลังเลย
อืมในรอบปีเนี่ยการให้ผลผลิตเขาเป็นยังไง
จริงๆแล้วละมุดเนี่ยเป็นพืชที่เขาจะมีลูกตลอดนะ
ค่ะ
มีลูกตลอดทั้งปีแต่ว่ามันก็มีฤดูของเขาที่เขาจะให้ผลผลิตมากเนี่ยอย่างช่วงนี้จะแก่พร้อมๆกันเลย
ค่ะ
ในละแวกนี้จะเก็บละมุดพร้อมๆกันหมดแต่ว่าถ้าฤดูอุ่นเขาก็มีแต่มีไม่มาก
ค่ะ ตัวชี้วัดในแง่ของที่เราเองเนี่ยต้องทำการตลาดค้าขายตรงเนี้ย
คือละมุดที่มันมีให้ผลผลิตของอำเภอบ้านลาดเนี่ยสองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าปีหนึ่งเนี่ยนะคำนวณแล้วผมว่าหลายหลายตันเลยนะปัญหาเรื่องการตลาดไม่มีนะ
ไม่เคยมี
ไม่เคยมี
ค่ะ
ขายได้หมดแต่ราคาจะสูงหรือจะต่ำเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเป็นฤดูที่มันออกมาพร้อมๆกันราคาก็อาจจะต่ำหน่อยครับ
และการรับซื้อของคนมาซื้อเขามาซื้อถึงที่หรือเราต้องออกข้างนอก
เขามีสายตลาดมารับ
ค่ะค่ะ
ไปพระประแดงไปทางใต้ไปกรุงเทพไปเขามีหมดเลย
ถ้าเป็นพันธุ์นี้ข้อสังเกตที่จะให้เห็นความแตกต่างของลักษณะ
คุณสมบัติของลูกเขาคือลูกก็จะยาวจะไม่มีลูกกลมๆหรอก
ต่อ1 กิโลนี่ได้สักกี่ผลหนึ่งก่อน
น้ำหนักเอาใหญ่เต็มที่ผมว่าไม่น่าจะเกิน10 ลูกกันมั้งนะ อยู่ประมาณนั้น
ค่ะ
มันมีเขาเรียกอะไรมะกอกเล็กมะกอกใหญ่อีกครับ
ถ้าอยากจะทานของแท้ว่าเป็นละมุดบ้านลาดแล้วก็ต้องสังเกตลักษณะอย่างที่พี่ว่า
ครับครับ
นะคะค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของละมุดนะคะที่ถือว่าเป็นตำนานพืชเศรษฐกิจที่เก่าแก่ของชาวอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะ